คอลัมน์ กาแฟดำ ฉินกัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน หายไปไหน กลายเป็นประเด็นคาดเดากันไปต่างๆ นานา เมื่อรัฐมนตรีคนสำคัญของจีนคนนี้ไม่ได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นเวลากว่า 3 สัปดาห์แล้ว การขาดงานนานผิดปกติในช่วงกิจกรรมทางการทูตที่แสนคึกคักในกรุงปักกิ่ง ก่อให้เกิดการคาดเดาอย่างกว้างขวาง ฉินกัง วัย 57 ปี นักการทูตอาชีพและมือทำงานด้านต่างประเทศของสีจิ้นผิงผู้นำจีน ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในเดือนธันวาคม หลังจากดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐได้ไม่นาน ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศ ฉินออกมาซัดวอชิงตันอย่างเผ็ดร้อน หลังความสัมพันธ์ดิ่งลงสู่ระดับต่ำสุดครั้งใหม่ หลังอันสืบเนื่องจากเหตุบอลลูนสายลับจีนต้องสงสัย ที่ถูกยิงตกเหนือสหรัฐ นอกจากนี้เขายังมีบทบาทสำคัญในความพยายามที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและฟื้นฟูการสื่อสาร รวมถึงการพบปะกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ แอนโทนี บลิงเกน ระหว่างการเยือนปักกิ่งเมื่อกลางเดือนมิถุนายน แต่นักการทูตที่มีชื่อเสียงระดับสูงคนนี้ไม่ได้ถูกพบเห็นในที่สาธารณะเลยตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน หลังจากที่เขาพบกับเจ้าหน้าที่จากศรีลังกา เวียดนาม และรัสเซียในกรุงปักกิ่ง ในการปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งสุดท้าย ฉินกังที่ยิ้มแย้มเดินเคียงข้างกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย อันเดรูเดนโก ซึ่งบินไปปักกิ่งเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ของจีน หลังจากการจลาจลโดยกลุ่มทหารรับจ้างวักเนอร์ในรัสเซียในช่วงสั้นๆ ในช่วงที่หายหน้าไป 26 วัน ฉินกังพลาดงานสำคัญหลายอย่าง เช่น การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกับกลุ่มอาเซียนในกรุงจาการ์ตาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กระทรวงต่างประเทศจีนระบุในถ้อยแถลงว่าเขาไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมได้เนื่องจากเหตุผลด้านสุขภาพ ที่ข่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉินกังเป็นมือขวาคนสำคัญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ฉินกังได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เขาเกิดที่เทียนจิน รับหน้าที่ต่อจากหวังอี้ นักการทูตระดับแนวหน้าที่เป็นผู้มีบทบาทด้านการทูตของจีนมาตั้งแต่ปี 2013 ก่อนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ ฉินกังดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตจีนประจำสหรัฐอเมริกาในปี 2021 เขารับตำแหน่งนี้ที่วอชิงตัน 17 เดือน ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นทูตฉุยเทียนไขอยู่ในตำแหน่งนั้นยาวนานถึง 8 ปี กังฉินเป็นนักการทูตอาชีพไต่เต้าขึ้นจากหลายตำแหน่งในกระทรวงต่างประเทศของจีน ที่ทำให้เขาเป็นที่สนใจของคนทั่วไป ก็คงตอนที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกกระทรวงระหว่างปี 2005 ถึง 2014 และที่เขาเห็นว่าเขาสนิทสนมกับท่านผู้นำเป็นพิเศษ ก็ตอนที่เข้ารับตำแหน่งหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิธีสารระหว่างปี 2014 ถึง 2018 ความโดดเด่นของฉินกังเริ่มเห็นได้ชัดเมื่อทำหน้าที่เป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศ เพราะวาทะอันเผ็ดร้อนของเขาในการตอบโต้ข้อกล่าวหาจากตะวันตกต่อจีนในหลายๆโอกาส ได้ชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งในนักการทูตจีนรุ่นแรกๆที่แสดงความคิดเห็นอย่างเฉียบขาดเพื่อปกป้องนโยบายต่างประเทศที่กล้าแสดงออกมากขึ้นของจีน จนมีสมญาว่าเป็นทีมนักการทูตหมาป่า สะท้อนถึงวิธีการและภาษาอันรุนแรงและแข่งขันการเผชิญหน้ากับโลกตะวันตก ในปี 2020 ฉินกังประกาศว่าภาพลักษณ์ของจีนในโลกตะวันตกเสื่อมโทรมลง เพราะชาวยุโรปและอเมริกา โดยเฉพาะสื่อไม่เคยยอมรับระบบการเมืองและการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีน ระหว่างการแถลงข่าวนอกรอบการประชุมรัฐสภาประจำปีในกรุงปักกิ่งเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้ ฉินกังออกมาพูดปกป้องการทูตนักรบหมาป่าอีกครั้ง เมื่อหมาจิ้งจอกและหมาป่าขวางทาง และหมาป่าที่หิวโหยกำลังโจมตีเรา นักการทูตจีนจะต้องเต้นรำกับหมาป่า ปกป้องและปกป้องบ้านและประเทศของเรา เขาเปรียบเปยอย่างเจ็บแสบ ที่น่าสนใจคือ แม้ด้วยภาษาทางการเขาจะแสดงมีจุดยืนที่เข้มข้น แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักการทูตอาชีพคนนี้ยังมีบทบาทสำคัญในความพยายามของจีนและสหรัฐในการสร้างเสถียรภาพและแก้ไขสภาวะของความสัมพันธ์ที่เย็นชา ฉินกังบอกว่าเขามีความเต็มใจที่จะทำงานร่วมกับสหรัฐในการแก้ปัญหาของสองมหาอำนาจ ตอนเดินทางถึงกรุงวอชิงตันในเดือนกรกฎาคม 2 ปีก่อนนี้ หลังจากช่วงที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและจีน เขายืนยันว่าปักกิ่งและวอชิงตันต้องพยายามแสวงหาโอกาสและศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ฉินกังเดิมมีนัดหมายพบกับโจเซฟ โบเรล หัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปในกรุงปักกิ่งในวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่พอถึงวันที่ 5 กรกฎาคมก็มีคำประกาศจากสหภาพยุโรปว่า ฝ่ายจีนได้ขอยกเลิกการเยือนของบอเรล โดยไม่ได้มีการแจ้งถึงเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร การหายตัวไปนานผิดปกติของคนระดับนี้ของจีนไม่ใช่เรื่องธรรมดา ดูเหมือนสื่อแรกๆที่จับประเด็นนี้คือสื่อออนไลน์ของสหรัฐ ไปเว็บไซต์ข่าวการเมืองของสหรัฐ Politico ความจริง หากเป็นเรื่องการป่วยไข้จริง ก็ไม่น่าจะยากเย็นที่ทางการจีนจะอธิบายสาเหตุที่รัฐมนตรีต่างประเทศไม่อาจทำภารกิจได้ แต่กรณีของฉินกังมีความไม่ปกติตรงที่คำตอบจากฝ่ายต่างๆในจีนค่อนข้างคลุมเครือ และพอหวังอี้ซึ่งเป็นเจ้านายของฉินกัง ในฐานะเป็นผู้อำนวยการใหญ่ด้านต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์ต้องมาออกงานแทนเขา ก็ทำให้ความสงสัยคลางแคลงยิ่งจะขยายวงออกไปอีก นักวิเคราะห์บางสำนักมองว่าที่มีข่าวลืออย่างนี้ ก็เพราะขาดความโปร่งใสในระบบการเมืองของจีน ในช่วงที่มีคำถามมากมายเกี่ยวกับสถานภาพทางการเมืองของรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็มีข่าวลือที่ไม่มีใครยืนยันหรือปฏิเสธในโซเชียลมีเดีย หนึ่งในข่าวลือที่แชร์กัน รวมถึงการคาดเดาความสัมพันธ์กับฝูเซี่ยวเถียน นักข่าวทีวีจาก Phoenix Television ของทางการจีน ฝูเคยสัมภาษณ์ฉินกัง ในรายการ Talk with World Leader ของ Phoenix TV ในเดือนมีนาคม 2022 ในทวีตแรกของเธอในรอบ 9 เดือน เธอขึ้นภาพถ่ายของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวในลอสแอนเจลิส และภาพถ่ายลูกคนเล็กของเธอ ตามโปรไฟล์ของฉินกัง บนเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศของจีน เขาแต่งงานแล้วและมีลูกชาย1คน ยิ่งคลุมเครือนานเท่าไหร่ ความลือความปล่อยก็จะยิ่งรุนแรง และลามไปกว้างไกลแค่นั้น คอลัมน์ กาแฟดำ